บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนะตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้ มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่
เอาเลย
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปบรรยายความรู้สึกจากน้องๆในกลุ่มนโยบายนะครับพี่อัด ก็ขอบพระคุณพี่อัดนะครับตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับพี่อัดได้เป็นลูกน้องของพี่อัดมาก็ขอบคุณสำหรับคำสอนขอบคุณสำหรับคำชี้แนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่อัดมอบให้มีแต่สิ่งดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่พี่อัดได้มอบให้กับน้องๆครับ
ครับก็วันนี้นะครับพวกเราก็ได้รวมกันนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับพี่อัด ที่สอนพวกเรานะครับ น้องๆทุกคนนะครับ ก็ ซาบซึ้งนะครับพี่อัดได้สอนเรามาตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ เรื่องครอบครัว เรื่องการดำเนินชีวิต ให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่งไม่มีหัวหน้าคนไหนนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เราแบบทุกเรื่องขนาดนี้นะครับ บางทีก็จะสนใจแต่เรื่องงานนะครับ อันนี้การดำเนินชีวิตการดำเนินครอบครัวทำอย่างไร ให้ครอบครัวมีความสุขทำอย่างไร ให้เรา work life balance กับงานกับครอบครัวให้ได้นะครับ แล้วก็สอนทุกอย่างการแต่งกายการ ทำงานนะครับ ทักษะต่างๆ ที่พี่อาจสอนพวกเรามานี่คือมันบรรยายไม่ได้ภายในวันนี้นะครับ แต่ว่าคือพวกเราก็ ไม่รู้ว่าจะเจอ ข้างหน้านะครับ จะเจอหัวหน้าอย่างไรนะครับ เราก็จะจดจำพี่อัดนะครับ ที่สอนพวกเราจะเอาคำสอนคำแนะนำนะครับ การดำเนินงานไปใช้นะครับ เพื่อที่จะรักษามาตรฐานของกลุ่มนโยบายต่อไปนะครับ กลุ่มนโยบายจะต้องเดินต่อไปนะครับ แล้วก็คงจะยึดนำแนวทางการทำงานของพี่อัดไปนะครับ เพื่อที่จะได้ อย่างที่อัดเคยว่าให้รักษา มาตรฐานของกลุ่มนโยบายต่อไปเนี่ย ไม่ว่าใครจะมาอยู่ก็นโยบายก็คือเป็นนโยบายต่อไปครับ เอาเชิญพี่เด่นต่อครับ
ครับก็สวัสดีพี่อัดนะครับแล้วก็หลังจากเกษียณนี้ก็ขอให้พี่อัดมีความสุขความเจริญอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณที่พี่อัดแนะนำสั่งสอน แล้วก็หลายๆอย่างคือความดีของพี่อัดที่เคยทำมาก็มาสั่งสอนน้องๆให้ทำความดีให้รักสามัคคีและมีความสุขกับครอบครัวอันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของพี่อัดที่แนะนำน้องๆทุกคนให้มีความสุขจากการทำงานบ้างจากการใช้ชีวิตประจำวันบ้างกับจากการใช้ชีวิตจากครอบครัว ให้มีความสุขจากการทำงานแล้วก็กับครอบครัวด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่อัดมากๆนะครับที่แนะนำสั่งสอนทุกคนให้มีความสุขครับ ก็ ทุกคนก็รักพี่อัดนะครับ
ครับ
รักครับ
สวัสดีค่ะพี่อาจแนนเองนะคะ ก็แนนเพิ่งได้ย้ายมาที่นี่นะคะ ก็ได้ทำงานกับพี่อัดในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนะคะ ที่พี่อัดคอยห่วงใยดูแล ให้สำนักงานเราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จากคำแนะนำจากคำสั่งสอนที่พี่อัดพยายามถ่ายทอดให้กับแนนและก็น้องๆนะคะ ก็จะเป็นคำสอนนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้ขับเคลื่อนงานในที่ทำงานของเราต่อไปนะคะ ก็เท่าที่ทราบมาว่าพี่อัด ไม่เคยทำงานอยู่กับครอบครัวมาเลยเกือบจะตลอดชีวิตราชการนะคะ วันที่ 1 ตุลานี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะเป็นวันที่พี่อาจจะเริ่มต้นนะคะ กลับไปดูแลครอบครัวนะคะ ที่อบอุ่นเข้มแข็งนะคะ แล้วก็แนนขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอให้พี่อัดและครอบครัวนะคะ มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะคะ เริ่มต้นชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ แล้วบ้านหลังนี้ค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จะเป็นบ้านหลังที่2ที่รอคอยพี่อัดกลับมาเยี่ยมน้องๆ เยี่ยมพวกเราที่บ้านทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อัด
ที่โชคดี ขอบคุณที่ทำให้ทุกๆนา
จาก นครสวรรค์ มาพบกันที่เชียงราย ระยะปัจจุบันนี้ก็ระยะเวลา 40 ปีแล้ว ครับก็เป็นโอกาสดีที่คุณอัจฉราได้เกษียณอายุราชการ เรามีโอกาสได้ไปอยู่ร่วมกัน ตั้งแต่ใช้ชีวิตราชการไม่เคยอยู่ร่วมกันมานะครับเริ่มตั้งแต่เชียงราย สุโขทัย เพชรบูรณ์ นะครับโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีที่คุณอัจฉราก็ได้มาอยู่ร่วมกับครอบครัวแล้วก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่น นะครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณ คณะ หน่วยงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสุโขทัยและจังหวัด เพชรบูรณ์ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ที่มีเอื้อเฟื้ออุปการะ ก็เป็นมิตรไมตรีเป็นกันเองต่อกันทำให้การทำงานประสบผลสำเร็จไปด้วยดี ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ตั้งแต่พบ
ขอบคุณค่ะ รักพี่อัดนะคะ
เป็น mini heart ไหมเนี่ย
Mini heart mini heart รักพี่อัดนะคะ
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน